ทุกคนยุงกัดหน้าข้อย ทุกคนอากาศเริ่มหนาวแล้วเด้อค่ะ เมื่อเช้านี้นะแปดองศานะคะทุกคน ตอนนี้นะก็ อ่าจะหกโมงแลงแล้วนะคะลมก็วีวีแล้วก็เป็นหนาวๆ มื้อนี้นะข้อยก็จะมา อ่า เอาใบอันนี้ออกนะคะ ทุกคนมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ แนะนำว่า ให้เอาใบแห้งใบเหลืองๆออกแล้วที่นี่ อ่า ถั่วน่ะก็จะเกิดเราก็จะได้กินว่าซั่นค่ะนั่นแหละข้อยก็เลยจะมาเอา อ่าใบเหลืองๆออกนะคะ ทุกคนก็จะจงแต่ใบเขียวๆไว้ เพราะว่าตามที่ข้อยเก็บมื้อนั้นนะคะดอกน้อยๆหน่วยน้อยๆน่ะยังยังมีอยู่นะคะ ทุกคนนั่นแหละ แล้วก็จะโยงอัน อ่าโยงดิน เอาน้ำมาหดนะคะบาดนี้ เดือนนี้ก็จะหนาวแล้วนะคะ เข้าฤดูใบไม้ร่วง เข้าฤดู höst แล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละอากาศก็หนาว นะคะ นะคะบัดนี้ เดี๋ยวค่อย <laughs> เดี๋ยวว่าฟื้นต่อนะคะทุกคน อ่า มีหลายท่านนะคะที่ อ่าว่าให้ข่อยว่า เอาคือว่าว่าให้เว้าพื้นเขาคักแท้ อ่า เขาสิบ่เข้ามาฟังติว่าซั่นก็ยังว่าข่อยบอกพวกเจ้าว่าอย่าปาก นั่นแหละคันพวกเจ้าบ่ปากเขาสิรู้ติให้เงียบๆไว้ข่อยก็เว้าล่ะเนาะเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับข่อยเนาะทุกคนข่อยก็เว้าตัวแม่นบ่ซั่นคันบ่เว้าพวกเจ้าสิรู้หรือว่าฝรั่งเป็นแบบนี้ นั่นแหละอย่าปาก <laughs> เอาล่ะค่ะ ฟังเอานะคะทุกคนเฮาอย่าปาก นั่นแหละ ทุกคนคันแม่นข่อยเว้าอิหยังให้ฟังนั่นก็ฟังโลดเพราะว่าข่อยน่ะเว้าเรื่องจริงข่อยบ่ได้แต่งเรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าข่อยจะเว้าพื้นเขา แต่ว่าข่อยก็ดีนำเขาอยู่เด้ทุกคน นั่นแหละ อ่า หลานน้อยน่ะ อ่า เกิดเดือนอ่า มิถุนาหรือกรกฎาที่ผ่านมานั่นแหละข่อยก็ส่งเงินไปให้พ่อเขาน่ะซื้อของขวัญเพราะว่าคันข่อยสิซื้อให้น่ะข่อยก็ย้านบ่ถูกใจนะคะ ข่อยก็ดีนำเขาคือเก่านั่นแหละข่อยก็เว้าพื้นเขาซื่อๆเพราะว่าข่อยอยากให้พวกเจ้ารู้ว่าฝรั่งน่ะมันเป็นจั่งใดนะคะ แล้วก็มีอ่าคอมเมนต์อีกคำหนึ่งว่า คันสิอยู่ทุกข์ทรมานปานนั้นน่ะอยู่เฮ็ดหยังบ่เข้าใจ ว่าซั้น ข่อยทุกข์ทรมานอยู่ไสทุกคน ทุกคนเห็นข่อยทุกข์ทรมานอยู่ติ ข่อยคืออยู่ดีกินดีกันดอ <laughs> นั่นแหละนะคะแต่อันนี้น่ะคือข่อยเว้าให้ฟังว่าเขาเป็นแบบนั้นแบบนี้ซื่อๆข่อยบ่ได้ว่าข่อยอยู่ทุกข์ทรมานเด้ข่อยได้อยู่ดีกินดีอยู่ เงินทองข่อยก็หาได้ด้วยตัวเองข่อยก็ใช้จ่ายด้วยตัวเองพ่อใหญ่ฝรั่งนะเราบ่มีสิทธิ์ในเงินข่อยดอกทุกคน อันที่คลิปก่อนๆน่ะ ที่เว้าว่าเราเอาเงินไปอั่นใช้พาลูกพาหลานไปอั่นอันในเมืองไปสถานีตำรวจน่ะก็เงินข่อยเก็บบลูเบอร์รี่ข่อยให้เลารวบรวมค่าไม้ซื่อๆแต่เงินเดือนข่อยเงินเก็บข่อยก็อยู่นำข่อยนี่แหละแล้วน่ะอ่าบ่มีสิทธิ์ในเงินข่อยดอกคันข่อยบ่อั่นบ่ให้เลานั่นน่ะข่อยบอกพวกเจ้าเท่านี้แหละข่อยได้อยู่ดีกินแซ่บอยู่ข่อยก็มีความสุขตามอัตภาพข่อยนั่นแหละข่อยบ่ได้อยู่ทุกข์ทรมานอิหยังดอก อยู่บ้านเฮาน่ะข่อยแฮ่งทุกข์ทรมาน เป็นหยังข่อยค่อยทุกข์ทรมานเพราะอยู่บ้านเฮาข่อยบ่มีงานบ่มีเงินพอข่อยมาอยู่นี่ข่อยมีงานข่อยมีเงิน อาหารก็ได้กินดี นั่นแหละ ได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆงามๆอยู่เมืองไทยน่ะบ่กล้าฮอดซื้อเสื้อผ้าสินุ่งสิใส่ก็ก็ได้ซื้ออยู่ตอนมีเงินน่ะค่ะทุกคนตอนที่บ่ทันได้เป็นหนี้ก็ใส่ชุดไหมราคาหลายพันอยู่ <laughs> ตะกี้น่ะค่ะ อันนี้เว้าใหม่คือใหม่นะคะทุกคนก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าอยู่นี่น่ะ อากาศก็ดีนะคะ ผิวพรรณก็ดีพร้อม ไปผมก็สลวย ไปอยู่บ้านมื้อเดียว ทุกคนผมว่าแม่นกะตา นั่นแหละ เพราะว่าข่อยน่ะมักอากาศอยู่นี่ข่อยบอกขอบอกว่าข่อยน่ะบ่ได้อยู่ทุกข์ทรมานดอกค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเลาเป็นคนบ่มีเงินก็จริง เป็นคนเจ้าชู้ก็จริง แต่ว่าเลาก็เป็นคนเอาข่อยมาน่ะค่ะข่อยก็ได้ลืมตาอ้าปากได้ญ้อนเลาข่อยก็เว้าเรื่องนี้หลายเทื่อแล้วค่ะทุกคนบ่เว้าดอกบ่เว้าดอกเรื่องอั่นอ่าพ่อใหญ่ฝรั่งเอาข่อยมาเว้าเรื่องเว้าพื้นดีกว่าเว้าพื้นอันทางบ่ดีดีกว่าอย่าเว้าพื้นทางดี <laughs> คำว่าเว้าพื้นนี่ก็คือนินทา การนินทานี่ก็คือเว้าในทางที่บ่ดีน่ะค่ะทุกคน นั่นแหละ ตามจริงน่ะ อันดีก็มีนะคะทุกคน แต่ว่าข่อยบ่เว้าข่อยสิเว้าพื้นเว้าในทางที่บ่ดีนะคะ นั่นแหละ อั่น คันข้อยว่าแบบนี้ เอฟ ซี ก็สิว่าข้อยน่ะ อ่า เป็น อ่า เมียบ่ดีเว้าแต่พื้นผัว เอ้า คันข้อย อั่น บ่เว้าพื้นหมู่เจ้าสิรู้หรือแม่นบ่ คันข้อยบ่เว้าให้ฟังหมู่เจ้าสิรู้หรือว่าเป็นจั่งใด คันสิเว้าเรื่องดีก็นี่แหละ เลาก็ดีอยู่นี่เลาเอาข้อยมา อยู่สวีเดนนำเลาข้อยก็มีการมีงานทำใช้หนี้ใช้สิน นี่ล่ะข้อดี ข้อบ่ดีของเลาก็คือ เลาเจ้าชู้ แล้วเลาบ่มีเงินนี่ล่ะข้อบ่ดี แล้วเลาก็ อันนี้คือ อั่น ทุกคนเห็นนี่แหละ แต่ว่าคำว่าบ่มีเงินนี่ ในกรณีที่เราเป็นสามีภรรยากันอยู่นำกัน ก็ต้องช่วยเหลือกันแม่นบ่คะทุกคน บ่แม่นว่ารู้ว่าเขาบ่มีเงินแล้วก็สิตีจาก มันบ่แม่นนิสัยข้อยน่ะค่ะ นั่นแหละ ทุกคนเนี่ย มันสิได้กินอยู่เดะ โอ๊ย อือ อ่ะ อืม หวานแซ่บค่ะ อืม เนี่ย เอาใบมันค่ะ อร่อย เอฟ ซี บอก อันใดดีๆข้อยก็ทำตามอยู่ค่ะทุกคน อันใดข้อยทำบ่ได้ข้อยก็บ่ทำ ก็คือจั่งอ่ะ บอกว่าบ่ให้ไปบ้านน่ะ ลูกชายนี่แหละ ข้อยก็บ่ไป เพราะว่าข้อยบ่เชื่อใจเขา ข้อยรู้นิสัยเขาน่ะค่ะ นิสัยเขาน่ะเป็นคนขี้ถี่ เป็นคนน่ะเห็นแก่ตัว ข้อยก็เลย อั่น บ่ไป แม่นข้อย อั่น นั่นแบบความหมายคือแบบว่ามันสิผิดกันคือจั่งอ่ะ เอฟ ซี ว่านั่นแหละ มันจะต้องมี อั่น เรื่องอ่ะเฮ็ดให้เราน่ะบ่สำบายใจอยู่แล้ว ในอนาคตน่ะค่ะทุกคน เอ้า ซี้ล่ะข้อยก็เลย อั่น ลกอันนี้ออกซ้ำ อือ นี่ล่ะค่ะทุกคนพู้นน่ะ มันก็เป็นตาได้กินอยู่เดะ มันหลายอยู่ หน่วยน้อยน้อยอยู่ข้างใน นั่นแหละ ทุกคนมันเกิดมาหลายอยู่ เอาใบมันออก ทุกคนข้อยก็จะเก็บหน่วยแห้งๆไปไว้ถ้าไปไว้ถ้าทำพันธุ์นำนะคะทุกคน นั่นแหละ ใบเหลืองๆแบบนี้เอาออกเบิดแม่นบ่ค่ะ นั่นล่ะข้อยก็จะเอาออกเบิดเพราะว่ามันจะได้เป็นหมาก ข้อยเบิ่งข้างล่างมันเป็นหมากหลายอีหลีค่ะทุกคน หมากน้อยๆ สิได้กินไปอีก อ่า โดนอยู่เดะนี่ นั่นแหละ เพราะว่าช่วงนี้น่ะ เดือนนี้ก็เดือนน่ะกันยานะคะ คิดว่าอาจจะได้กินฮอดเดือนตุลา คันฝนตกมาใส่นี่แฮ่งสิงามอีก โอ๊ย เบิ่งข้อยลงเด็ดเนี่ย นั่นแหละอืม นั่นแหละค่ะเรื่องอ่าทุกข์ทรมานน่ะข่อยบ่ได้ทุกข์ทรมานแล้วล่ะค่ะทุกคน ข่อยอยู่ดีกินแซ่บอยู่ อยู่แบบ สบายกว่าบ้านเฮาพู้นล่ะ <laughs> บ้านเฮาน่ะอากาศก็ร้อนโอ๊ย ไปไสมาไสก็ยากนำอากาศร้อน อยู่นี่คันหนาวน่ะก็หนาวก็มันก็ลึงเดะค่ะทุกคน ข่อยแฮ่งมักยามหนาว ข่อยว่า ผิวผิวขาว <laughs> เวลาเวลาหน้าหนาวจั่งซี้บ่ได้ตากแดดมันก็จะ อ่า ขาวน่ะค่ะทุกคน แล้วก็มีหิมะข่อยแฮ่งมัก แต่ว่าก็ขาดสารอาหารค่ะคันบ่มีแดดก็ได้ก็ขาดวิตามิน เอ วิตามินดี นี่แหละ โอเค
Ska du inte ha korvar?
Nej tack.
Varför?
Uh, jag sparar den.
Ska du spara korven? Okej.
Sparar den.
Va? Okej. Va?
เบิ่งค่ะทุกคนตอนนี้ข่อยก็เอาใบเหลืองๆออกแล้วนะคะพอแต่เอาใบเหลืองๆออกข่อยก็เห็นพวกน้อยเล็กๆน้อยๆน่ะเกิดหลายๆค่ะทุกคนเนี่ย เพิ่นน่ะ หลายเลยเพิ่นน่ะ เบิ่งเด้อค่ะ จะได้กินอีกเป็นเดือนอยู่เด้เนี่ย พุ่นน่ะน้อยๆ ทุกคนน้อยๆ เพิ่งพ่อใหญ่แล้วเลื่อยท่อนน้อยๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าท่อนใหญ่น่ะเราบอกว่า ปีหน้าว่าซั่น <laughs> เอาแหละ
Vad pratar du med?
Jag pratar om du um, såga small first,
Såga ved, ved, ved.
såga ved a little one first and uh, stora nästa år kanske
Ja, du tar dem senare.
senare. อืมนั่นแหละ อืม ลองดูค่ะ จากกองใหญ่ๆ นี่แหละค่ะทุกคน มนุษย์ทุกคนเกิดมาน่ะ มีทั้งข้อดีข้อเสียนำกันเบิดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าคนไทยเฮาน่ะ อาจจะคิดแต่ว่าฝรั่งน่ะ จะต้องมีเงินมีทองจะต้องรวยนะคะ แต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วนะฝรั่งก็คือคนไทยนี่แหละ มีทุกข์มี รวยมียากมีจนคือกันนี่แหละ อันที่พวกเขาได้รวยๆน่ะ เขาคือวาสนาซื่อๆค่ะทุกคน นั่นล่ะ ทุกคนมาเก็บอ่ะ มากันนี่หน่วยมันนั่น หน่วยมันถึงเหลืองๆเพิ่มๆ
Akta din rygg. Mm. Oj, akta din rygg. You don't want to have.
Ja, jag kan ta lite.
Ja, jag tror det är två kvar.
อืม อ่าให้พญาแล้วเลื่อยต่อค่ะทุกคนค่ะก็ซอยแล้วโยไป จักหน่อย
Ja. สวัสดีครับ F C. Can you come and help me?
<laughs> เดี๋ยวสิมาซอยตัดไม้ซอยแนวมาสั่นค่ะทุกคน เฮ็ดไปอันล่ะเจ้าไผบอกให้เจ้าซื้อหลาย คันเว้าอีหยังแล้วบ่เชื่อ ดันทุลัง ว่าแต่เจ้าของสิเฮ็ดได้เฮ็ดได้ ก็เฮ็ดได้อยู่ล่ะแต่มันใช้เวลาโดน เห็นบ่โดนใหญ่ๆนี่เจ้าสิเฮ็ดจั่งใดนี่จั่งใดเขาสิผ่าได้เจ้าสิเอาขวานยี่ห้อใดมาฟัน <laughs> ยังค่อยยังค่อยสิผ่าได้ ทุกคนโดนใหญ่ๆนี่แหมเบิ่งบ่แม่นโดนเดียวเด้ตั้งว่าหลายโดนโอ้ย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะทุกคนเบิ่งดูโดนใหญ่ๆ เบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะมองอันนั้นแฮ่งใหญ่ค่ะคุณ โอ้ยกะ นาย
Ryggen.
<laughs> นี่แหละค่ะทุกคน ข่อยก็บ่ได้อยู่ทุกข์ทรมานคือ เอฟ ซี บางท่านว่าดอกข่อยก็อยู่ เฮ็ดเวียกซอยพ่อใหญ่ไปจั่งซี้ล่ะเฮ็ดเล็กๆน้อยๆข่อยบ่ได้หักโหมอิหยังเลยนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็หักโหมอยู่เพราะว่า เลาน่ะ อ่าย้านบ่แล้วนะคะแล้วก็เครื่องฮ้างๆนี่เอามาเพื่อนบ้านโยมาให้เอามาซ่อมเอาว่าซั่นปีที่แล้วก็ซ่อมบ่ได้ยังโยมาให้เลาซ่อมอยู่ <laughs> ข่อยอยากหัว นั่นแหละค่ะ เราอ่าการที่ข่อยนินทาหรือเว้าพื้นครอบครัวพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยก็ฮักเขาคือเก่าล่ะค่ะทุกคนข่อยบ่ได้ใจดำข่อยบ่ได้ซังเขาคือจั่งคำนินทาข่อยดอกข่อยแค่นะเอามาเว้าพื้นเขาให้ทุกคนฟังว่านิสัยฝรั่งครอบครัวนี้น่ะเป็นจั่งใดซื่อๆบางคนก็ว่าทนอยู่เฮ็ดหยังครอบครัวเห็นแก่ตัวจั่งซั้นซี้ถึงพวกเขาจะเห็นแก่ตัวก็ตาม เขาก็แบบว่าเขาก็อยู่แต่เขานะคะ ถึงเขาจะอ่าใจดำบ่มาเยี่ยมพ่อใหญ่หรือเห็นแก่ตัวบางเรื่อง แต่ก็บ่ก็บ่แม่นทุกมื้อนะคะทุกคนก็บ่แม่นว่าเขามารบกวนตลอดก็บ่ได้มารบกวนตลอดนะคะนั่นแหละก็คือว่าล่ะค่ะคันเราเว้าไปอ่าคันเราเว้าแบบจั่งซี้นี่อ่าท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเขามารบกวนเขาเป็นตาซังตลอดนะคะ ตามจริงอะก็บ่ได้อ่ารบกวนตลอดนะคะทุกคน แต่ว่าอ่าที่ข้อยเว้าให้ฟังก็คืออ่าลูกหลานเลาน่ะแล้งน้ำใจกับพ่อใหญ่นะคะ เขาอาจจะเป็นแบบนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนแบบนี้มาแต่มาแต่ใดนะคะเราบ่สามารถไปเปลี่ยนเขาได้ดอกค่ะ นั่นแหละนั่นล่ะค่ะมื้อนี้ก็เก็บพันธุ์ถั่วไว้ถ้าปลูกปีหน้า ตามจริงน่ะพันธุ์ที่ปลูกยังบ่เบิดก็มีนะคะทุกคน แต่ว่าอันนี้น่ะก็จะเอาเมล็ดไว้นะคะ อืมนะ
Twenty, and then he must help his her her boy.
she she working very long time and then she nära sixty now she get very much pengar.
I don't think so. It's, it's shit to work in hemtjänsten. I think she get maybe like you.
Nej, thirty.
Jo.
Because
Nej, I don't think so.
because she working uh, at the night also is uh, double.
Uh, if she if she working på if she ja, if she working på kvällen,
Mm.
then maybe.
Mm.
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 Hey, it's, Sweden is shit. If we have money, we go from here.
Yeah, they they
Now they they take
they move to Thailand very much this come.
they they take away um, they take yeah, but they not make insurance and everything like that, and old people be sick and what's happened?
Yeah, oh, it's very expensive, I know.
Oj. Oh, and uh, now Uh, they take away the s- tax from airplane ticket.
Varför?
They take away before they, they put on tax because they think they're gonna save klimatet.
Ah, ja.
Yeah, but now this government, it take away because they say it's not making anything good because uh, people in in uh, the company everywhere they must fly.
Okej. Mm. Ja.
Why they must pay more?
Mm.
Mm? If they not, yeah, if they think it's expensive, they take the car.
Mm. Ja, precis.
So <laughs> yeah, so now they take away.
Mm.
I looking, they take away from uh, Thai,
Thai Airways.
Thai, Thailand. It's over five hundred.
Okej.
They take away.
Mm.
It's good. five hundred is ticket uh, ticket to Denmark.
Ja. Okej. five hundred is much money also you can say.
Mm. But it's next year.
Mm. Not this year.
<laughs> Nej.
โอ้ยโอเค gå upp vila.
Ja, du också.
Duscha och äh, tvätta håret.
Ja, du också.
Mm.
Ja, gå upp då.
Mm.
It's one more korv, I cannot tugga.
Nej, nej.
Den är ingen god heller.
Jo, but I
Nej, I think it's åsna. Donkey.
<laughs> Nej, is
Precis. <laughs> Jo.
is pork.
Nej, it's not pork. You can read it's horses. <laughs>
นี่แหละค่ะทุกคนมื้อนี้ก็
Must have little bit.
โอเคทักทักทัก
Så.
<laughs> แล้วเอา น้ำ
Ja, men han,
ผลไม้มาให้
it take too little, you don't drink so much water and it's no good.
วันหนึ่งหันก็เว้าพื้นเอ้ยเว้าเรื่องลูกชายใหญ่พ่อใหญ่ฝรั่งนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปสิมาเว้าพื้นลูกชายใหญ่นะคะทุกคนเพราะว่าแกป่วย ป่วยแล้วก็บ่ได้ทำงานมานี่ก็นานพอสมควรนะคะแล้วรถขายรถรถสี่คันนะคะรถแมคโคร รถขนไม้รถรถอ่ารถตัดไม้ใหญ่รถขนไม้ใหญ่แล้วก็รถอ่าอ่าแมคโครใหญ่คันหนึ่งแล้วก็รถอีหยังอีกคันหนึ่งสี่คันนะคะทุกคนตอนนั้นประกาศขายบ่รู้ว่าจักล้านดอกข้อยก็จำบ่ได้แล้วล่ะบัดนี้ลดลงลดลงเหลือสองล้านยังบ่มีคนซื้ออยู่แหมค่ะทุกคนบัดนี้เงินเก็บไว้น่ะก็เบิดนะคะนั่นแหละแล้วที่นี่บ้านก็ต้องส่งได้เงินน่ะค่าอิหยังก็ ประกันชีวิตแม้ประกันสุขภาพนะก็ได้น้อยบ่พอจ่ายนะคะ ทุกคนต้องต้องเอาเงินเก็บนะมาจ่ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังนะคะทุกคนคลิปต่อไปค่ะ นั่นแหละตอนนี้ก็มีปัญหานะคะ นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะจั่งค่อยมาคุยกันข้อยสิพาเว้าพื้นโลด คันบ่เว้าพื้นพวกเจ้าก็บ่รู้เด้แม่นบ่ซั้นนะต้องเว้านะคะ นั่นแหละ แต่มันก็เป็นเรื่องบ่ดีดอกคันเราเว้าพื้นครอบครัวสามี แต่ว่าถึงแม้นว่าข้อยจะเว้าพื้นข้อยก็ฮักเขาคือเก่าแล้วล่ะค่ะทุกคนข้อยแค่เว้าพื้นเอามาทำคลิปซื่อๆ เอาล่ะค่ะ เอาเท่านี้นะคะทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย